สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามีกิจกรรมนอกโรงเรียนกันนะจ๊ะ
แล้วเราจะไปไหนกันเหรอคะครู
วันนี้เราไปทำประโยชน์กันค่ะ เราไปปลูกป่ากันค่ะ งั้นเราไปกันเลย Let's go! เด็กๆจอดรถก่อนจ้า
มีอะไรเหรอคะครู
นี่เธอไม่รู้เหรอว่ารถของเธออะควันมันออกเยอะมากเลยนะมันส่งผลเสียต่อสภาพแวดล้อมอ่ะ
ก็ไม่รู้นะสิ เธอคิดว่าฉันฉลาดมากเหรอ
จะบอกเธอให้นะควันรถของเธออะปล่อยทั้งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และไหนก็ไฮโดรคาร์บอนและไหนก็ไนโตรเจนอีกรู้เปล่ามันก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกอ่ะ
แล้วภาวะเรือนกระจกมันคืออะไรล่ะ
ภาวะเรือนกระจกทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันทำให้เกิดพายุฝนและไหนก็ทำให้โลกเราร้อนซึ่งมันมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกเป็นอย่างมาก
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว
พวกเธอมานั่งรถคันเดียวกับครูดีกว่าเพื่อโลกของเรา นักเรียนทราบหรือไม่ว่าการปลูกต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยลดภาวะโลกร้อนและลดภาวะเรือนกระจกได้ งั้นเราไปปลูกต้นไม้กันเลยค่ะ
พวกเราจึงอยากจะชวนทุกคนมารณรงค์เรื่องการปล่อยมลพิษทางอากาศและก๊าซเรือนกระจกค่ะ
เพิ่มต้นไม้ให้กับธรรมชาติกลับมาสมบูรณ์และดูแลรักษาธรรมชาติให้อยู่กับเราไปยาวนานค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะ